ค่ะ เด็กๆมาดูนะคะ แบบทดสอบนี้ข้างบนนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมข้างบน มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย รูปภาพ โปรยปราย กวาด พลัดพราก ชายหาด นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆลองวิเคราะห์ดูซิว่าคำใดบ้างที่เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ ก็จะได้คำว่ากราบ กรอาบกราบ ออกเสียงทั้งกอไก่และรอเรือนะคะ เป็นคำควบกล้ำแท้ค่ะ กรีดกราย กรออีดอกรีด กรออายอกราย กรีดกราย ก็เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ เพราะว่าออกเสียงทั้งกอไก่และรอเรือพร้อมกัน โปรยปราย กวาด กวอาดอกวาด เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ เพราะว่าออกเสียงทั้งกอไก่และวอแหวนด้วยนะคะ พลัดพราก ก็เช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมนะคะคำควบกล้ำแบ่งออกเป็น2ชนิดนะ คือคำควบกล้ำแท้ และคำควบกล้ำไม่แท้คำควบกล้ำแท้เป็นยังไงคะ คือคำที่ออกเสียงทั้งพยัญชนะต้น และพยัญชนะตัวที่2อะค่ะ นะ อย่าลืมนะ ส่วนคำควบกล้ำไม่แท้จะออกเสียงพยัญชนะต้นเพียงตัวเดียว เช่นคำว่าจริง จรออิงอจริง ใช่ไหมคะคำว่าจริงออกเสียงแต่จอจานคำว่าเศร้าสอรอเอาเสา ไม่โทเศร้า จะออกเสียงแต่สอสลา อย่าลืมนะคะเด็กๆ เดี๋ยว <coughs> เราไปทำแบบทดสอบกันค่ะ